ส่วนของ นิพพานธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของตนเอง เพื่อให้ นิพพานธรรม บารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ชีวิตเป็นอย่างอยู่ สุขเจริญสำเร็จ เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ขึ้นไปตลอด ด้วยวงจรการไหลเวียน ของกระแสบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนไปยัง ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อ สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการอย่างสมบูรณ์ ให้ทุกส่วน รุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมด เครื่องจักรพลังงานละเอียด ที่เป็นประโยชน์ในการนำมา สร้างเป็น เครื่องจักรพลังงานละเอียด ทำบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆจากการประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก ที่ได้จาก การรุกของ ธรรมทั้งหมด รวมเป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพื่อดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่สุขเจริญสำเร็จ ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เรื่อยๆไม่ติดขัด คาดเคลื่อน ไปจาก ธรรมเดิมณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งที่ละเอียดที่สุด ของแต่ละหน่วย ควบคุมส่วนที่หยาบกว่า มีกำลังในการดึงดูด ส่วนต่างๆที่หยาบกว่า ให้เป็นไปตาม การดึงดูดของศูนย์กลางดวงกลมแต่ละหน่วยบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แต่ละส่วนที่ถูกดึงดูด จะถูกปรับ ให้เป็น แบบเดียวกับตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมแต่ละหน่วย ที่ได้จากต้นแบบณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตำแหน่งจึงเป็น สิ่งที่ ประกอบในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ของแต่ละธรรม ธรรมโลภโกรธหลง บิดเบือนปิดบังไม่ให้บางส่วนของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตำแหน่ง ของตนเอง หลอกลวงให้ไปอยู่ในตำแหน่งอื่นๆ ที่ไม่ใช่ศูนย์กลาง ดวงกลม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ออกห่างไปจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ห่างออกไปจาก วงจรการไหลเวียน ของBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกหลอกลวงจากธรรมโลภโกรธหลง ให้ไปรับรู้ตำแหน่งอื่น ไม่ให้รับรู้ การไหลเวียน ของBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมโลภโกรธหลง หลอกลวงไม่ให้รับรู้ ถึงการไหลเวียน ของ ธรรมBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้รับรู้ ถึงการไหลเวียน ของธรรมทั้งหมด ไม่ให้รับรู้ ถึงการหยุด วิกฤตที่เกิดจากธรรมโลภโกรธหลง ธรรมที่ไม่ใช่BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลอกลวงให้ไปยึดติด อย่างอื่น ไม่ให้รับรู้ กระแสไหลเวียนของธรรมทั้งหลาย ไม่ให้รับรู้ ถึงกระแส ไหลเวียนของการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จของแต่ละธรรม จึงไม่สามารถ ที่จะ รับรู้รับการบังคับ ควบคุมสั่งการ จากกระแสธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่บังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ให้แต่ละส่วนของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดคับแคบ หยุดวิกฤต ได้อย่างสมบูรณ์ทุกอนุเวลา ทำโลภโกรธหลง หลอกลวง ให้บางส่วนของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ กระแสธรรมโลภโกรธหลงได้ไหลเวียน ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมโลภโกรธหลง ที่จัดองค์ประกอบ ให้บางส่วนของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ใน วงจรอยู่ในองค์ประกอบที่ธรรมโลภโกรธหลง ได้ บังคับไว้ ไม่ให้หลุดออกไปรับรู้ การสร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ อย่างสมบูรณ์ จาก การไหลเวียนของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การหยุดวิกฤตที่เกิดจากธรรมโลภโกรธหลง จึงไม่สามารถ หยุดได้อย่างสมบูรณ์ ในทุกอนุเวลา เกิดวิกฤตสั่งสมเดิมๆวิกฤตใหม่ๆเพิ่มขึ้น ในบางส่วน ของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบานมากขึ้น ไม่รู้ว่าชีวิตเป็นยังอยู่ คือการ ไหลเวียนของธรรมทั้งหมด ซึ่งเป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมด ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นเส้นทางไหลเวียนให้ธรรมโลภโกรธหลง เข้าสู่สภาวะไม่สุขไม่เจริญไม่สำเร็จชีวิต สภาวะของการบังคับจากธรรมโลภโกรธหลง อยู่กับวิกฤตอยู่กับปัญหาอยู่กับ อุปสรรค ชีวิต ไม่มีทางออก ไม่มีทางแก้ไข ดังนั้นทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณพุทธสดจันทสโร รักษาสภาวะปกติ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางสุขเจริญสำเร็จชีวิตยิ่งขึ้นไปตลอด ด้วยการรับรู้การสร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา จากกระแสธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณพุทธสดจันทสโร จากศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณพุทธสดจันทสโร จากวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณพุทธสดจันทสโร ที่ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพเป็นปกติทุกอนุเวลา รักษาสภาวะปกติรุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมด ดึงดูดบ่อเกิดพัฒนาธรรมทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมใหญ่ให้เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณพุทธสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นยุคชาวศิวิไลที่สมบูรณ์ รักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพาน ธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ รักษาทุกส่วนให้มีตัวตนเที่ยงแท้ ไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญสำเร็จ เป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณพุทธสดจันทสโรอย่างครบถ้วน สมบูรณ์ตลอดไป เชิญพวกเรา ได้ทำจุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณพุทธสดจันทสโรกันต่อจาก